สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่าจ้า มื้อนี้กินข้าวแลงนำกัน สาวอุบลเฮ็ดอัน ปีกตับไก่พี่น้อง <laughs> ปิ้งตับไก่ ตำบักแตง ส้มผักจ้าส้มผักเฮ็ดแต่พุ่นละจ้าพี่น้อง แต่ว่าสาวอุบลแบ่งเข้าช่องแข็งไว้มันจั่งบ่ได้เฮ็ดหลายเที่ยวเนาะของมันเฮ็ดยาก <laughs> ผักก็ได้อยู่สวนคือเก่าจ้าบักพริกคือเก่า ข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆมาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวแลงนำกันจ้า ลูกชายหล้าก็กินอยู่นี่ล่ะจ้าบ่เข้ากล้องเพิ่งจะเฮ็ดงานมาเมื่อยๆยังบ่ทันได้อาบน้ำแต่ว่าหิวข้าวแรงว่าซั่นพ่อใหญ่ก็บ่กินนำจ้ามื้อนี้ก่อนสิกินสาวอุบลขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามาติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ ขอบคุณจ้ะ มากินข้าวกัน อืม บ่ได้กินข้าวสวยจ้ะมื้อนี้ ไปธุระมาก็เลยส่งยากจักหน่อย อืม มาแล้วจ้า เอิ้นเบิดซุผู้ซุคน น้องฝนมาละกินข้าวแม่เอ็ม เจ๊หน่อยมาเด้อเจ๊หน่อย เสี่ยหมู เอฟ ซี ลำลูกกามาเด้อจ้า อืม น้องหอมน้องจิตมาเด้อลูกอะ กินข้าวพี่ไปเลย น้องอุ้ม น้องมาลี่มา อืม แซ่บๆจ้ะ อืม อืม สดตำแตงก่อนพี่น้อง อืม หิวข้าวแฮง ตับไก่ สาวอุบลซื้อมาหลายๆก็ เอามาล้างแล้วต้มหมักพี่น้อง แปลกบ่สาวอุบลต้มซะก่อนแล้วจั่งหมักซอส แล้วก็จั่งเอา มาเสียบไม้แล้วย่างพี่น้อง คันบ่ต้มก่อนย้านมันสุกบ่ดีสาวอุบลก็เลยต้มก่อน แล้วจั่งเอามา หมักแล้วเสียบไม้ย่างอีกทีหนึ่ง <laughs> หลายขั้นตอนอยู่จ้าแต่ว่าเฮ็ดกินเองเนาะ <laughs> ลาพี่น้องไปก่อนจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้า